วันนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็มีชื่อเรื่องว่า ตัวฉันกับโลกที่กว้างขึ้น โลกในที่นี้หมายถึงไม่ใช่โลกที่เป็นลูกโลกนะ เป็นโลกในเรื่องของความคิด หรือสิ่งที่เราเจอใหม่ ๆ มีความรู้สึกไหมคะมีความรู้สึกไหมว่าเอ้ยปีนี้เราอยู่ป .หก แล้วโลกของเรากว้างขึ้นมีไหมไหนใครใครรู้สึกว่าโลกของเรากว้างขึ้นจากปีที่แล้ว ทีนี้นะคะ กิจกรรมของเราครูจะมีกระดาษให้นักเรียนคนละหนึ่งแผ่น จะมีวงกลมสี่ชั้น เมื่อกี้ครูพูดไปแล้ว นักเรียนตอบครูซิว่าชั้นในสุดเนี่ยน่าจะเป็นใคร ถัดออกมาน่าจะเป็นใคร เป็นใครคะ ครอบครัว ถัดออกมาอีกเป็นใคร และชั้นสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็น เป็นอะไร เป็นอ่าโลกของเรา แต่โลกของเรานี้หมายถึงโลกของวัฒนธรรมหรืออินเทอร์เน็ตโซเชียลต่างๆ
วงแรกนะคะ ที่หนูจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง หนูอยากมีแมวสิบตัวค่ะ <laughs> อยากมีความสุขให้มากๆ แล้วก็อยากเป็นครูค่ะ อยากเป็นเด็กตลอด วงที่สองนะคะ เกี่ยวกับครอบครัว หนูอยากให้แม่ทำอาหารให้กินทุกวันค่ะ แล้วก็ส่วนคุณพ่อ พ่อเป็นคนที่ทำให้เราตลกได้ทุกวันค่ะ อยากให้พ่อแม่อยู่กับเราไปนานๆค่ะ วงที่สามนะคะ เกี่ยวกับโรงเรียน หนูรักครูเต้ยกับครูตีนุชค่ะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่ดี บางทีก็ทำให้มีความสุขมากๆ บางทีก็เศร้านิดหน่อยค่ะ แล้วก็หนูรักเพื่อนสนิทนะคะ หนูเป็นคนที่ชอบดูนิยายวาย หนูรัก ติ๊กต็อก ค่ะ
ครูอยากถามว่าแล้วแต่ละวงเนี่ยมันส่งผลกับหนูยังไง
บางทีก็รู้สึกเศร้า รู้สึกมีความสุขค่ะ ที่ได้เจอเพื่อน
วง อ่าหนูว่าวงไหนที่ส่งผลกับหนูมากที่สุด
ครอบครัวค่ะ
อ่าครอบครัวยังไงคะ
บางทีก็ทำให้เรากดดันนิดหน่อย แต่ก็อยากให้พ่อแม่ได้รู้ว่าความรู้สึกของเราเป็นยังไง
เออ อ๋อแล้วหนูรู้สึกว่าวงไหนที่ทำให้หนูรู้สึกท้าทายมากๆเลย
ที่ได้รู้จักเพื่อนๆในอินเทอร์เน็ตค่ะ
อ๋อวงวงสุดท้ายอ่าวงสุดท้ายโลกอินเทอร์เน็ตทำให้หนูรู้จักเพื่อนนะคะแล้วก็หนูคิดว่าไอ้เสียงของโลกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันทำให้หนูรู้สึกไม่มั่นใจหรือว่าเกิดความลังเลอะไรบ้างไหม
ใช่ ใช่ รู้สึกไม่มั่นใจในบางทีค่ะ ที่แบบโดนเพื่อนบูลลี่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อทำให้หนูรู้สึกมากเรื่องเรื่องการบูลลี่หรืออะไรแล้วหนูแล้วแล้วหนูแก้ปัญหายังไงอะ
ก็ไม่ฟังคำพูดค่ะ เชื่อมั่นในตัวเอง
โอเคอ่ะขอบคุณมากค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย
วันนี้จะมาแชร์เรื่องตอนเด็กกับตอนโตเป็นนิสัยยังไงนะคะ ตอนเด็กหนูจะเป็นนิสัยเอาแต่ใจงอแง เวลาเบื่อเบื่อก็ชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พูดตอนเด็กก็แบบพูดไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยชอบร้องเพลงทุกวันนะคะ แล้วก็แบบตอนเด็กก็ขี้กลัวกลัวทุกอย่างเลย แล้วตอนโตตอนโตหนูอ่ะชอบกินมาก แล้วก็อย่างที่สองหนูก็พอโตไปหนูก็ชอบเต้นแบบเต้นจริง ๆ จังๆแบบไม่ใช่เต้นเล่นแบบเต้นแบบเล่นๆแบบแต่ก่อนนะแล้วก็ ร้องเพลงทุกวันเป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็พูดมากแต่ก่อน เพราะว่าตอนเด็กๆ ไม่ค่อยพูดอยู่เงียบๆแล้วก็ชอบโวยวาย แล้วก็ไม่กลัวสิ่งที่อยู่ตอนเด็กแล้วค่ะ แล้วก็นิสัยที่แท้จริงของหนูก็คือ ชอบเต้น
แล้วหนูชอบไหม สังนิสัยของหนูที่มันเปลี่ยนไป
ชอบ
มันดีขึ้น ชอบมันดีขึ้น
รู้สึกว่าตอนเด็กเราแบบ กลัวสิ่งที่อยู่ทุกอย่างที่อยู่หน้าเราแบบ พอตอนโตเรามีความกล้าหาญเราจะได้แบบไม่กลัวเหมือนตอนเด็กแบบเราต้องมีความกล้าหาญมากขึ้น
มากขึ้น หนูอยากจะ เอ่อ รักษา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 นิสัยนี้ต่อไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูทำยังไง จะทำยังไงให้มันแบบคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
หนูก็จะพยายามแบบ ทำให้ชีวิตตัวเองดีที่สุดอะค่ะ